สวัสดีครับ ลุงจุ่ย Channel ครับ วันนี้ก็ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับลุงจุ่ย Channel ก็ มีเรื่องดีๆมาแนะนำเพื่อนๆครับ อืม สำหรับ ใครที่ มีปัญหาเกี่ยวกับ เบาหวาน นะครับ เกี่ยวกับเบาหวานต้องไปหา บ่อยๆหรือว่าใครที่เป็นความดันความดันสูงนะครับ ในใน ในเช้าในคลิปนี้เนี่ยความดันต่ำเนี่ย ทานไม่ได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ มีไขมันเยอะอืม คือเป็นโรคไขมัน คือไขมันหน้าท้องมากอะไรอย่างนี้ก็ช่วยได้นะครับลดได้สุดยอดเลยตัวนี้ <laughs> เออ แล้วก็พวก ที่เป็นแบบ เส้นเลือดในสมองแตก อืมทำให้เป็นเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต แขนขาไม่มีแรงอย่างนี้นะครับเดินไม่ได้ นี่ก็ ตัวนี้ก็ช่วยได้ครับหายมาหลายคนแล้ว อืมเขาก็คือหินฟ้าแลบครับ ต้นหินฟ้าแลบ หรือว่า ทางอินโดนีเซียนะครับ เรียกบาตูนิต้านะครับ เพราะว่าเป็นพืชของอินโดนีเซียเขา ไม่ใช่พืชในบ้านเรานะครับ อืม อ่าเราไปดูกันครับเดี๋ยว ลุงจุ่ย Channel ก็จะมาพูดให้ฟัง จะพาให้ดูลักษณะต้นเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้นบาตูนิต้า หรือว่าต้นหินฟ้าแลบนะครับ จะเป็นยังไงกันนะครับนี่ครับลักษณะต้นใบของเขา นี่ครับ เป็นใบแบบ สุดยอดนะครับนี่ ใบของเขานะครับนี่ ใต้ใบของเขา เป็นพืชที่ กำลังมาแรงนะครับช่วงนี้ คือ ทางช่อง ลุงจุย Channel แล้วก็ป๋าจุยฮักนะ และก็ช่องของ ลุงโจสมุนไพรนะครับ หรือว่าอีกช่องหนึ่งก็โจฮักนะสารคามนะครับ ซึ่งทางเราก็ได้ ร่วมกันทำการทดสอบนะครับกับ ผู้ป่วย ที่เป็นเบาหวานนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นความดันสูงนะครับ และก็ ที่แบบที่ว่าเส้นเลือด ตีบตันอะไรอย่างนี้ละครับ ลดความอ้วน นะครับ ก็ร่วมมือกันทดสอบ ก็หลายปีแล้วครับผม สามสี่ ปี สุดยอดครับ เป็นสมุนไพรมหัศจรรย์ ซึ่งก็ใช้แต่ใบของเขานี่ครับ ใช้แต่ใบของเขาเนี่ยครับ ต้มดื่มเป็นชานะครับอืม เดี๋ยวลุงจุยจะบอกว่า ทำยังไงวิธีการกินการใช้นะครับผม เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ ครับ นี่ก็ สวนสมุนไพรนะครับสวน หินฟ้าแลบ <laughs> แต่ก็เพิ่งเอามาปลูกก็ไม่เยอะนะครับ ที่ผมพูดว่าที่ลุงจุย Channel พูดให้ฟังนะครับ นี่ครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเป็นซองชานะครับ ชาพร้อมดื่ม อ่าสะดวกใช้นะครับ หนึ่งซองต่อหนึ่งวัน ถ้าใครที่เป็นเบาหวานนะครับ เป็นเบาหวาน ให้ทานเช้าแก้ว กลางวันแก้วเย็นแก้วหนึ่งนะครับติดต่อกัน คือในห่อหนึ่งก็จะทานได้นี่ยี่สิบเอ็ดวันนะครับในห่อนี้ จะมีซองชานี่ยี่สิบเอ็ดซองเล็ก อืม สำหรับใครที่เป็นไขมันหรือว่าลดความอ้วนนะครับ ให้ทานเช้าเย็น นะครับวันละสองแก้วเช้าเย็น รับรองว่าท้องว่างโล่งเลยแหละเบาท้องดีมากๆเลยครับ สำหรับชาหินฟ้าแลบนี่ครับ ที่ ลุงจุย Channel ถืออยู่นี่ครับผม ก็ทำจาก ต้น หรือว่าใบของเขานี่แหละครับของหินฟ้าแลบนี่แหละครับ การันตีเลยครับได้ผล พันเปอร์เซ็นต์ครับ ได้ทดสอบกับ เอฟ ซี หลายๆท่านก็ร่วม สองสามหมื่นคนแล้วล่ะ น่าจะมากกว่านั้นด้วยครับในระยะเวลาที่ ให้กินให้ใช้ ประเภทที่ว่าไขมันอุดตันแขนขาไม่มีแรงลุกเดินไม่ได้อย่างเงี้ย <laughs> แค่สองห่อนี่ครับเดินได้ครับ อืม บางคน บางคนนี่นอนดูทีวีอยู่ดีๆนี่ลุกไม่ได้ นี่ครับสองห่อ ห่อที่หนึ่งนี่สุดยอดครับ แจ่มๆเลย <coughs> เพราะฉะนั้นว่า ลุงจุย Channel ถึงกล้าพูดได้ว่า เป็น สมุนไพรมหัศจรรย์เลยแหละ โรคโรคความจนก็ช่วยได้นะครับ สำหรับหินฟ้าแลบนะครับ แค่คุณปลูก แล้วก็ทำเป็นชาขายนี่ สุดยอด กำลังมาแรงเนี่ย ในไทยเราเนี่ย ก็ อาจจะยังยังไม่มากนะครับยังไม่เยอะก็จะมีเยอะหน่อยในกลุ่ม อของลุงจุ๋ย Channel โจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพร ป๋าจุ๋ยฮักนะอย่างนี้นะครับที่เราทำกันอยู่นี่สองช่อง ไม่กี่ช่องนี่แหละครับ คือสรุปแล้วมีผมลุงจุ๋ย Channel กับ ลุงโจสมุนไพรนะครับร่วมกันทำมาตั้งแต่แรก คือ โอ้ เรื่องเบาหวานนี่สุดยอดครับเนี่ย ทานไปห่อหนึ่งสองห่อเนี่ยเฮ้ย ของหวานคุณทานได้เลยสบายสบายเขาคุมเบาหวานได้ ฮะ แล้วอย่าลืมนะเนี่ยหนึ่งห่อ มียี่สิบเอ็ดซองเล็ก จะกินสบายสบายแล้วครับสะดวกใช้ อ่าสำหรับ ชาหินฟ้าแลบนะครับ เนี่ยครับจะเป็นลักษณะซองห่ออย่างเงี้ย ง่ายๆสบายสบายบ้านๆ <laughs> นี่แหละครับ สาระดีๆสำหรับเช้าวันนี้จาก ลุงจุ๋ย Channel ครับมาพูดจามาคุยให้ฟัง อืม เดี๋ยวลุงจุ๋ยจะพาดู ต้นใบกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับบาตูนิต้าภาษาของอินโดนีเซียเขาและก็ คนไทยก็เรียกหินฟ้าแลบครับนี่ สุดยอดเลยครับ สำหรับสมุนไพรชนิดนี้นี่ครับ ให้ดูกัน นี่ครับ อันนี้ เก็บไปทำชาแล้วรอบหนึ่งอืม อืมอันนี้เขาก็งามขึ้นมาใหม่นะครับ อืมสุดยอดครับ เป็นพืชชนิดเดียวที่ กำลังมาแรงนะครับ ความจนไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่ เก็บทำเป็นชาขายนี่สิแจมๆเลย อืมสุดยอดครับ
เนี่ยบอกว่าเนี่ยขายได้ปลูกบ้านในหลังเลยเห็นไหมเนี่ย
โน่นขายชาหินฟ้าแลบปลูกบ้านได้หลังหนึ่งครับโน่น <laughs> เอ่ออันนี้เขาทำเป็นที่พักผ่อนตาม อัธยาศัยตอนกลางวันนะครับ นี่ครับ
มาเฝ้าไม่เฝ้าไม่ได้แล้วขโมยเยอะ
อืมนี่ครับเห็นปะครับ คือเป็นอะไรที่ สุดยอดนี่นี่เล็กๆนะครับนี่กำลังเพาะขยายพันธุ์ ไอ้ที่เยอะๆก็อยู่อีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อืมอย่าลืมนะครับ ฝากด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับ ลุงจุ๋ย Channel นะครับผม จะได้เป็นกำลังใจกันทำคลิปดีๆให้ฟังให้ดูกัน เกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันหรือว่า สุขภาพนะครับผม
แล้วจะติดต่อซื้อซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
อ่า ถ้าต้องการทักมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบ เข้าจะเข้าไปให้ช่องทางในการ ติดต่อนะครับผม อืมแน่นอนจริงๆครับตัวนี้การันตีเลยครับ ชาหินฟ้าแลบ เบาหวานความดันลดความอ้วน ลดไขมันหน้าท้อง สุดยอดครับ อย่าลืมครับผม สวัสดีครับ